ในปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีอยู่ สอง ช่องทางหลักๆนะครับได้แก่การลงทุนโดยตรงนะครับในต่างประเทศนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือการลงทุนผ่านตลาดหุ้นไทย การลงทุนในต่างประเทศในปัจจุบันนี้ง่ายขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะขึ้นมากนะครับก็คือว่าตลาดหลักทรัพย์เองรวมถึงร่วมกับทางบริษัทหลักทรัพย์และก็สำนักงานกลตที่ผมได้เรียนไปเนี่ยนะครับก็มีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับซึ่งมีจริงๆแล้วมีหลากหลายผลิตภัณฑ์เลย หลักการก็คือว่าเรานำหลักทรัพย์ต่างประเทศนั้นเนี่ยนะครับมาให้จดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ไทยเนี่ยในรูปแบบของตราสารประเภทต่างๆครับโดยผมอยากจะเริ่มตัวแรกก็คือตราสาร DR นะครับหรือว่าตราสารแสดงสิทธิ์ในหลักทรัพย์ต่างประเทศ ตัวที่ สอง ก็คือตัว DRx นะครับหรือว่าเป็น fractional depository receipt นะครับก็จะบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของตัว DR ก็ว่าได้นะครับซึ่งเดี๋ยวอาจจะลงรายละเอียดอีกทีนึงนะครับส่วนตัวที่ สาม ก็จะเป็นตัวของ ETF นะครับซึ่งต้องบอกว่าในระดับโลกเองเนี่ย ETF เป็นเครื่องมือทางการเงินที่ได้รับความนิยมมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าจริงๆเป็นเครื่องมือที่ทำให้นักลงทุนสามารถที่จะกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์ต่างๆ ได้อย่างสะดวกนะครับและก็มีประสิทธิภาพด้วยนะครับทางเลือกที่สี่นะครับก็คือ DW นะครับหรือว่า Derivative Warrant นั่นเองนะครับ สำคัญเลยครับ เราต้องรู้ว่าหลักทรัพย์อ้างอิงนั้นๆ ของตัวหลักทรัพย์ที่เราจะเลือกเนี้ยไม่ว่าจะเป็น DR DRx ETF DW เนี้ยหลักทรัพย์อ้างอิงคืออะไรนะครับแล้วเราต้องพิจารณาว่าเช่นยกตัวอย่างนะครับใน สี่หลักทรัพย์ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันมีการกระจายการลงทุนไปทั้งในหุ้นสหรัฐนะครับในหุ้นยุโรปนะครับหุ้นจีนฮ่องกงนะครับ เวียดนาม ญี่ปุ่น หรือแม้แต่ตัวของสิงคโปร์เองนะครับนั้นท่านต้องดูว่าเทรนด์นะตอนนี้เนี่ย หลักทรัพย์ในประเทศไหนเนี่ยน่าสนใจ